สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็จะมาพูดคุยหลังเกมที่ทีมชาติไทยแพ้กับทีมชาติจีนไป 3-0 เซตนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามก็ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะต้องไปเจอกับพวกเขานะครับในวันพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งในการชิงเหรียญทองแดง และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้ Oaker จัดหนักจัดเต็มให้นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยก็ได้พ่ายแพ้กับทีมชาติจีนไป 3-0 เซตนะครับ 25-21 25-23 และ 25-15 นะครับทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยเราหล่นไปชิงอันดับที่ 3 กับเวียดนามนะครับในวันพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งนะซึ่งก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะในความคิดโอ๊คคือเราสู้ได้ดีอ่ะจะบอกว่าทำผลงานได้ดีก็คือต้องชนะแต่ว่าครั้งนี้เราสู้ได้ดีนะครับในเซต1กับเซต2มีโอกาสนำจีนในทั้ง2เซตเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสจะปิดเกมได้ด้วยแต่ว่าทีมชาติไทยของเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับจนสุดท้ายเราก็แพ้ไป 3-0 เซตเนาะทีนี้เราไปดูสถิติกันสักนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรในเกมนี้นะครับสถิติโดยรวมครับทีมชาติจีนโจมตีไป 50 ไทยโจมตีไป 42 การบล็อกครับจีน 10 ไทยเรา 5 นะครับเกมเสิร์ฟจีนเสิร์ฟ ace ไป 7 เราเสิร์ฟ ace ไปแค่ 1 นะครับเกม error ครับไทย error ไป 8 นะครับจีน error ไป 11 จีน error เยอะมากๆนะครับคะแนน total ครับจีน75นะครับไทยเรา 59 การขุดครับจีน 23 เรา 21 นะครับนี่ครับเราไปดูคะแนนรายบุคคลกันบ้างครับว่าใครทำผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับทีมชาติไทยครับคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับวันนี้ทำไป 21 แต้มรองลงมาครับเป็นพิมพิชยาก๊กรัมทำไป 9 แต้ม ทัดดาวทำไป 8 แต้มนะครับหัตถยาทำไป 5 ชราพรทำไป 4 และวิภบีสีทองทำไป 1 แต้ม ส่วนคนที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดของจีนนะครับเป็นหลี่หญิงหญิงครับทำไป 19 แต้ม แล้วรองลงมาเป็นกงซึงหยู 11 แต้มนะครับหยวนหยวน 10 แต้ม แล้วก็มีสินเย่ 15 แต้มด้วยแอดตกหล่นไปนะครับแล้วก็มีทางด้านของหยุนลู่ 6 แต้มเป็นทางด้านหลินยู่ 4 แต้ม แล้วก็เป็นทางด้านบูมึงเจีย 2 แต้มนะครับเกมโดยรวมเท่าที่โอ๊กมองเห็นแล้วก็วิเคราะห์กันได้นะครับคือทีมชาติไทยเราออกสตาร์ทได้ดีนะในเซต1เซต2นะครับเราสามารถทำแต้มห่างจีนมาได้นะครับแต่ต้องยอมรับกันจริงๆว่าจีนมาคราวนี้มีสมาธิที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเซตแรกเนี่ยพวกเขาปาดเราไปได้นะตอนนั้นรู้สึกว่าจะ 20 เท่าแล้วเขาปาดเราไป 20-24 เลยทีเดียวนะครับถึง set point เลยทีเดียวเพิ่งถือว่าจีนก็ถือว่าควบคุมสติได้ดีนะครับในช่วงปลายเซตที่ 2 ก็เหมือนกันทีมชาติไทยเรานำจีนมาถึง 8 แต้มนะสุดท้ายจีนเขาไล่ได้ปาดเราไปนะครับ 23-25 ส่วนเซตสุดท้ายเนี่ยโอ๊คมองว่าคือด้วยกำลังใจด้วยสภาพร่างกายอะไรแบบนี้มันก็หมดกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าไม่เป็นไรในเรื่องเซตที่3นะครับเราก็ถือว่าเราไม่ต้องใช้แรงเยอะเพื่อเก็บแรงไว้เจอกับเวียดนามในวันพรุ่งนี้ด้วยเนาะโดยรวมแล้วครับทีมชาติไทยสู้กับจีนได้ดีไหมถ้าบอกว่าสู้ได้ดีก็คงจะเป็นเซต1เซต2ที่เราทำได้ดี ส่วนเซตที่ 3 เราก็อาจจะผ่อนไปก็อย่างที่โอ๊คบอกไปครับเก็บแรงไว้ด้วยในการเจอเวียดนามอะไรแบบนี้เนาะซึ่งถ้ามองสิ่งที่ทีมชาติไทยจะต้องปรับจริงๆก็อาจจะเป็นในเรื่องของสมาธิในช่วงท้ายเซตโอ๊คว่าถ้าเราปรับมาได้โอ๊คว่าเราก็น่าจะมีโอกาสชนะจีนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเข้าใจได้เพื่อนๆการเจอจีนมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆคือเราแพ้แต่เราก็เข้าใจได้นะคือไม่ได้แย่ขนาดนั้นในความคิดโอ๊กนะไม่ได้แย่ขนาดนั้นเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันแพ้กันได้อยู่แล้วเพื่อนๆจีนระดับโลกเหนือกว่าเราทุกสิ่งทุกอย่างเหนือกว่าเราทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเราจะหาวิธีการชนะโอ๊กมองว่าในช่วงปลายเซตถ้าเรามีสมาธิมากกว่านี้ก็อาจจะไหวอยู่แล้วก็ถ้าเจอกันในทัวร์นาเมนต์ที่เราไม่ล้าขนาดนี้ก็อาจจะสู้กันได้สนุกสำหรับทีมชาติไทยในการเจอกับจีนนะโอ๊กเชื่อว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยเพื่อนๆโอ๊กว่าทุกคนเต็มที่อยากชนะแหละแต่พอผลมันไม่ชนะก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับการแพ้จีนไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับการเจอเวียดนามเราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแพ้ไม่ได้นะเราแพ้เวียดนามขึ้นมาเนี่ยโอ๊กบอกได้เลยว่าโลกไม่สงบสุขนะแต่โอ๊กเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการเจอกับเวียดนามในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเวียดนามก็ล้าพอๆกับเราแหละเพื่อนวันนี้เล่น4เซตกับญี่ปุ่นจะเห็นได้ว่าเซตที่4ของเวียดนามเนี่ยอ่อนเปี้ยเพลียแรงเลยพอสมควรนะเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าเวียดนามเจอกับเราพรุ่งนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกแต่โอ๊กเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยน่าจะชนะเวียดนามไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักขอ 3-0 เพื่อน 3-1 ไม่เอานะขอ 3-0 เน้นๆจบๆไปง่ายๆนะครับในเวลา บ่ายโมงครึ่ง เนาะนี่ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังที่พวกเขาเนี่ยต้องเจอกับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้นะเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าไทยเนี่ยคือโชคชะตาของเวียดนามมาเจอกันแน่นอนนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าทีมชาติไทยมีความคมอีกนิดนึงเนี่ยทีมชาติไทยก็น่าจะเก็บเซตได้นะโอ้ก็คิดเห็นเหมือนกันแต่ว่าต้องเข้าใจนิดนึงเพื่อนๆเรื่องสมาธิท้ายเกมเนี่ยแหมมันวัดกันด้วยเสี้ยววินาทีจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยอาจจะต้องไปเพิ่มเติมแต่โอ๊คเชื่อว่ามันก็เป็นวันของใครวันของมันนะเกมกีฬาว่ากันไปนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยแพ้แต่ว่าจิตวิญญาณของพวกเขาเนี่ยยอดเยี่ยมทุกคนยังคงร่าเริงแจ่มใส และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติจีนเนี่ยแสบจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าถ้ามองแล้วเซต1เซต2เนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะเลยนะทีมชาติไทยทำได้ดีมากๆแต่อย่างว่าทีมชาติจีนก็แข็งแกร่งและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติจีนเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆทีมชาติไทยแพ้ 3-0 เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพี่น้องทีมชาติเวียดนามและทีมชาติไทยพวกเรามีกันและกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้ไทยน่าจะชนะเรา 3-0 นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีเซต1เซต2ในทีมชาติไทยสู้ได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามชอบเล่นในเกาหลีจีนญี่ปุ่นและประเทศไทยการเล่นกับพวกเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟินมากๆและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยทำได้ดีนะในช่วงเซตที่2เนี่ยเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถเก็บเซตได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆจีนต้องงัดทุกกลยุทธ์มาสู้กับทีมชาติไทยในเซตที่1และเซตที่2มันสนุกมากๆจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้โหจีนจัดหนัก line up เต็มเลยนะในการต่อสู้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีสิทธิชนะในเซตที่1และเซตที่2ฉันเชื่อว่าถ้าไทยทำได้เนี่ยจีนก็น่าจะเหนื่อยกว่านี้มากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการต่อสู้กับจีนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทีมชาติไทยเกือบจะทำสำเร็จแล้วในเซตที่1และเซตที่2แต่ทั้งหมดทั้งมวลทีมชาติจีนก็คือทีมชาติจีนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแหมเราหนีทีมชาติไทยไม่พ้นจริงๆปีหนึ่งเนี่ยเจอกันกี่ครั้งก็ไม่รู้เจอกันกี่ครั้งนะซีเกมซีวีลีกเจอ2เป็น3แล้วนะแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียเจอเป็น4ทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็น5แล้วเพื่อนแอดตกหล่นอะไรไปหรือเปล่าแต่เท่าที่นับได้เนี่ย5แล้วนะทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามเนี่ยครับเจอกันบ่อยจริงครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายอมรับเลยว่าจีนทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าจีนเนี่ยมี MB 2 คนแต่ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาเนี่ยเอาการโจมตีของทีมชาติไทยไม่ค่อยอยู่เลยนะยอมรับเลยว่าทีมชาติไทยมาดีจริงแต่จีนก็แข็งแกร่งเหมือนกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้มันจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าทีมชาติไทยคอยดูเถอะพรุ่งนี้เขาจะระเบิดฟอร์มใส่ทีมชาติเวียดนามและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่ฮกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะชื่นชมทีมชาติจีนแหละว่าแข็งแกร่งและเขาก็เสียดายแทนเรานะที่ว่าเซตที่1เซตที่2เนี่ยทำไมทีมชาติไทยของเราเนี่ยถึงไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับซึ่งถามว่าจริงๆในลงในรายละเอียดจริงๆการชนะจีนว่าต่อให้เซต1เซต2จริงๆมันก็ยากนะเพราะว่าจีนเขาก็มาดีจริงๆได้เล่นในบ้านพวกเขาไม่ยอมปล่อยให้ง่ายๆเหมือนกันว่าสาวไทยสู้ได้ขนาดเนี้ยโอ๊กว่าก็สุดยอดแล้วนะด้วยสภาพร่างกายด้วยทัวร์นาเมนต์ที่เราผ่านอะไรมาเยอะมากๆสำหรับปีนี้โอ๊กว่าประมาณเนี้ยถือว่าโอเคแล้วนะครับถ้ามองย้อนกลับไปจริงๆสมมติว่าพรุ่งนี้นะสมมุติว่าเกิดเราชนะเวียดนามขึ้นมาจบที่เหรียญทองแดงแล้วแพ้ญี่ปุ่นแพ้จีนเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องแย่เพื่อนๆมันไม่ได้มีความเสียใจหรอกมันเป็นความเสียดายมากกว่านะครับที่เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เล่นเนี่ยเขาได้ดีนะเมื่อวานจริงๆ2เซตเราก็มีโอกาสที่จะชนะเขาเจอกับจีนเซต1เซต2เราก็ทำได้ดีมันเป็นความเสียดายมากกว่าเพื่อนๆแต่โอ๊คเชื่อว่ากลับมาเที่ยวหน้ากลับมาปีหน้าในโปรแกรมทีมชาติเนี่ยเราจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่านักกีฬาของเราเนี่ยก็ได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศกันโอ้โหเรียกว่าแทบจะทั้งทีมเลยเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่า ปีนี้ต่อให้เราจะจบได้แค่เหรียญทองแดงสมมุติว่าเราชนะเวียดนามนะแต่โอ๊คเชื่อว่าปีหน้าทีมชาติไทยจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนครับโอ๊คเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เพื่อนๆนะครับทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงของเราจะเจอเวียดนามเนี่ย บ่ายโมงครึ่งดูไปแล้วไป by Oaker จะเข้ารายการสักประมาณเที่ยง 45 ส่วนตอนเช้าเพื่อนๆเรามาดูกันได้เลยนะครับ 8 โมงเช้าทีมชาติไทยเซปักตะกร้อเจอกับมาเลเซียนะครับผู้ชายแข่งจบปุ๊บผู้หญิงแข่งต่อเลยนะครับทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามนะครับเวลาสักประมาณ 9 โมงครึ่ง ซึ่งดูไปRapไป by Oaker บรรยายสดทั้ง 2 คู่เลยนะครับเพื่อนๆใครที่อาจจะไม่สะดวกในการเปิดดูใครที่อาจจะกำลังพาลูกไปเที่ยวใครที่กำลังอาจจะไปทำงานอยู่ก็สามารถเปิดฟังได้นะครับโอ๊คบรรยายถึงพริกถึงขิงให้เห็นภาพกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับโอเครบกวนเนาะขอคนละ1ไลค์คนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับรวมถึงใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะไปแจ้งเตือนเวลาโอ๊คลงคลิปเวลาโอ๊คขึ้นไลฟ์นะครับจะไปแจ้งเตือนหน้าฟีดเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยกันต่อครับลุยต่อไปสวัสดีครับ